ถูกไหมถึงจากกันด้วยรูปแบบไหนก็ตามแต่ว่าเมื่อเราเป็นคนดีคนที่ ถึงห่างจากเราไปแต่เราก็ยังเป็น เป็นอะไรที่เหมือนเหมือนเพชรอะสำหรับเขานี่มันคือเลิศน่ะ เลิศเลิศมากอะ เลิศเออ
แล้วในการที่เรียนปริญญาใบที่สองก็มีเอ่อ เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือเรารู้ว่าการศึกษาตอนนี้มันค่อนข้างแข่งขันกันสูงทีนี้เนี่ยถ้าจะส่งลูกไปเรียนกรุงเทพเนี่ยทำใจไม่ได้โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปเรียนเอ้ยไม่ได้ไปอยู่ด้วย
ย้ายตามอีกชีวิตย้ายมีลูกแล้วย้ายไปเลยค่ะดิฉันว่าคุณย้ายตามลูกเลยค่ะงานนี้
ไม่ได้ไปอยู่ด้วยก็เลยบอกว่าก็ ก็เลยมีความคิดว่าไม่ก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเราเรียนโทเราสามารถเขย่งได้สองสาขาหรือว่าเราอยากจะไปเรียนต่อบริหารธุรกิจระดับดุษฎีบัณฑิตใช่ไหมคะปริญญาเอกหรือว่าเราจะท่องเที่ยวก็ได้ทีนี้เนี่ยคือเราเวลาให้เขาโตสักมหนึ่งเนี่ยเราจะไปเรียนเอกสมมุติไปเรียนเอกที่กรุงเทพเราก็เอาเขาเราเขาเวลาเราไปเรียนเต็มเวลาเนี่ยเราก็เอาเขาไปด้วยแล้วเราก็เรียนเต็มที่เลย
เอาลูกไปด้วย ใช่วางแผนไปเลย
ค่ะนี่คือนี่คือจุดหมายที่
แต่ตอนนี้บอกลูกไม่ต้องไปกรุงเทพหรอกค่ะน้ำมันท่วม
ค่ะก็หลายๆคนถามว่า
ขยับมาเรียนในมอที่แบบว่าไม่ต้องกรุงเทพ
ก็หลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ต่อเอกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ตอบคำถามแต่แต่ว่าเรายื้อเวลาอยู่ก็คือดูจังหวะก็คือช่วงที่ว่า
ดูจังหวะ เราก็วางแผน
ค่ะช่วงเข้าเอกเนี่ยกะว่าจะใช้เต็มเวลาเลย
เขาเก่งอยู่แล้วเพราะชีวิตเขาย้ายตลอดไงเขาจะรอตุลาเขาจะ เห็นไหมเข้าใจคำว่าโมเดลของตัวเองป่ะมาจากมาจากประสบการณ์และรากของตัวเองเห็นไหมพอวิธีคิดของ เขาตุลาคมเขา plan แล้วแล้วจะย้ายไปไหนเตรียมแค่ ก็เตรียมวางแผนแล้วเออเขาจะเรียนตอนไหนลูกยังไง
ใช่ ค่ะ
นี่เป็นผังของเขาเลย
ก็คือ ตอนนี้ก็คือแบบเหมือนกับว่าคือคิดว่าคือยื้อเวลาไว้ก่อนแล้วก็สักมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าไปเรียนกรุงเทพเขาก็มหนึ่งถึงมหกใช่ไหมไอเราก็หกเจ็ดปีก็
เต็มที่
เต็มที่ค่ะนั่นแหละค่ะก็คือวางวางวางแผนไว้อย่างนี้
แล้วก็โยกย้ายไม่ต้องว่านะข้าราชการถ้าเป็นอย่างนี้ก็โยกย้ายง่าย
ค่ะก็คือสามารถไปช่วยราชการได้ก็คือมีแวะเขตกรุงเทพที่เขตสมุทรสาครที่มันอยู่ใกล้
ใน อนาคต เอ อ ไม่รู้ถ้าลูกเราจะแพ็คทำงานที่ไหนในต่างจังหวัดแล้วโอเคโมเดลของลูกจะดีก็
ๆอ่าใช่ค่ะ ก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถย้ายง่ายเนื่องจากว่าไม่ต้องตัดสินใจอะไรถึงบุคคลที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ย้าย
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอให้ชีวิตแบบว่า ประสบความสำเร็จนะในจุดที่เราตั้งใจ
ขอบคุณมาก ค่ะ
ก็
ค่ะ
ชื่นชมนะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ทีนี้ไอ้ภาพของตัวเองที่ออกมาเนี่ยที่ว่าเนี่ยจะเป็นรูปของ
วันนี้ยังไม่ไม่ได้โชว์นะเดี๋ยวน้องเขาแอบคิดนะว่าเขาจะวาดรูปเป็นอะไร
ต้นไม้ ต้นไม้ซึ่ง ต้นไม้ยืนต้นทุกอย่างด้วยรากแก้วเรารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยนะคะพูดถึงว่ามันคือพูดตรงๆว่ามันไม่คล่องเหมือนครอบครัวคนอื่นเขาแต่เราต้องทำให้ตัวเองยืนได้ด้วยตัวของเราเอง ค่ะนั่นแหละยืนได้ด้วยเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเราจะไปคาดหวังกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยบางทีคาดหวังแล้วเราไม่ได้ดังใจเนี่ยเรารู้สึกผิดหวัง ค่ะเรารู้สึกผิดหวังฉะนั้น ทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำแล้วก็เราสามารถทำด้วยด้วยตัวเองเลยกลายเป็นว่าเป็นคนนิสัยที่แบบว่า อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะชอบไปไหนเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคือ เป็นคนแบบเนี้ยแต่ว่ามีมุมความเป็นส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะบางทีขึ้นสอนเด็กเนี่ยพอออกจากห้องเนี่ยเราก็จะแบบว่าไม่บางทีก็ไม่คุยกับเด็กเลยนอกจากว่าเออมานั่งที่โต๊ะแล้วเด็กมาขอคำปรึกษาหรือว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราต้องมีมุมของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเพราะปกติแล้วถ้ามีมุมตัวเองก็อยากอ่านหนังสืออะไรที่ตัวเองอยากอ่านก็คืออ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูซีดีอะไรที่อยากดูแล้วไม่ได้ดูแล้วก็ ดูใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งช่วงลูกไม่อยู่ค่ะทีนี้ก็บอกเขาว่า อ่าเนี่ยต้องไปอยู่กับคุณยายที่พังงาเนื่องจากว่าเรียนเสาร์อาทิตย์จะไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีเราไปราชการไปนู่นไปนี่เราดูแลเขาได้ไม่อย่างเต็มที่ก็บอกว่าขอเวลาสองปีค่ะแล้วเราแล้วเราค่อยกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาไปอยู่ที่นู่นเขาก็แบบว่ามีความสุขอะค่ะเขาไม่ได้
อยู่กับยายก็โอเคเนาะยายก็สอน
ค่ะนั่นแหละแล้วโรงเรียนเหมือนกันก็คือโรงเรียนเนี่ยก็ให้เขาเลือกคือคนส่วนใหญ่ชอบมีความคิดว่าเอ๊ะเข้าอนุบาลประจำจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พาเขาไปบอกว่านี่เทศบาลกับอนุบาลนะอยากเรียนโรงเรียนไหนพาไปทั้งสองโรงเรียนเลยนั่นแหละไม่บังคับนั่นแหละค่ะเขาบอกว่าอยากเรียนอนุบาลพออนุบาลนี่มันท้ายช้างเอ้ยอยากเรียนเทศบาลเทศบาลท้ายช้างมันอยู่ติดบ้านเลยคือสามารถเดินไปโรงเรียนได้ ค่ะก็เลยก็เลยไม่ได้ fix เพราะว่าพอดีตาเขาก็เป็นกรรมการโรงเรียนเขาก็คอยดูแลเขาช่วยดูดูกันบ้าง
มีเส้นอีกแล้ว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดถึงก็เขาก็เป็นเด็กเด็กที่แบบ น่ารักอะค่ะพูดถึงเรารู้สึกว่า
วันหลังพามาสิได้ให้เรารู้จักเนาะพูดถึงแล้วก็ต้องให้เราเห็นตัวจริง
เราเราเรารู้สึกว่านี่แหละคือเขา